ว้า
ไอ้ไอ้อื้อหือระเบิดระเบิดระเบิดไอ้สัตว์
โอเคครับผมกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Scouzer แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Bullet Angel วันนี้นะครับผมผมเอ่อเขาเรียกว่าอะไร ผมจะมาเอ่อรีวิวครับ รีวิวปืน เอช เค สี่หนึ่งหก Viper เอช เค งูนั่นเองที่ตอน meta เขาขายกันแล้วเราไม่มี iOS อย่างเราไม่มีทางมีนะครับผมเพราะว่าผมไปถามเขาแล้วเขาบอกว่าไม่เอากลับมาขาย ผมก็แอบเสียใจนิดนึง แต่ผมอยากให้เขาเอากลับมาขายมากเลย ถ้าใครอยากให้เขาเอากลับมาขายนะครับ ช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง สามร้อย ไลค์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้เขาเอากลับมาขาย โอเค Super Special Shop เพจเติมเกม Bullet Angel ราคาถูกที่สุดเติมเร็วมากปลอดภัยหายห่วงแค่ใช้ ยู ไอ ดี ในเกมไม่ต้องให้รหัสเฟซสำหรับใครที่สนใจนะครับผมสามารถทักแฟนเพจ Super Special Shop ไปเติมได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะทุกคนกดที่ลิงก์เลยแล้วทักแชทไปเลยนะครับผมได้เติมแบบปลอดภัยถูกเวอร์เพชรเพชรบึ้มบึ้มอ่ะผมบอกแค่เนี้ยวันนี้เราจะมารีวิวปืนนี้กันเลย เดี๋ยวเราไปดู stat มันก่อน นี่เลยนี่ตอนได้ปืนมามันก็จะกระโดดมาประมาณนี้นะครับ ขออีกทีหนึ่งเท่ดี ฮัชชอ มันเป็น ปืน หลายคนมองว่ามันเป็นมังกรใช่ป่ะแต่จริงๆแล้วมันเป็นงูนะครับผมเป็นปืนงูนะ เออ damage ของเขานะครับอยู่ที่สามสิบความแม่นยำเจ็ดสิบเก้ายิงทะลุสามสิบสี่ อัตรายิงหกสิบเจ็ดการควบคุมห้าสิบเอ็ดการเคลื่อนไหวหกสิบเก้านะครับผม นี่ครับผมเวลา มันเท่อะทุกคนที่ผมอยากให้เขาเอากลับมาขายก็คืออย่างเดียวเลยคือมันเท่แล้วเสียงมันเฟี้ยวมากนะครับ เดี๋ยวเราดูตอนยิงกันดีกว่าที่ผมชอบที่สุดในปืนนี้คือเสียงนะดู อ่ะแล้วดูตอนเปลี่ยนแม็ก เสียงโคตรเฟี้ยวอ่ะ เอ้ยจะเฮ้ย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  อ่ะพอละเลอะเทอะนะก็เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวปืนนี้กันเลยแล้วก็วันนี้นะครับมีอัปเดตมาใหม่นั่นก็คือด่านด่านใหม่นะครับ เออมันเป็นด่านเออเขาเรียกว่าอะไร ไม่ยังไม่รู้ชื่อด่านเหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูชื่อด่านกันอีกทีนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปรีวิวในด่านนั้นและด่านใหม่กันเลยด่านใหม่กันด้วยเออแล้วก็รีวิวปืนด้วยมา พร้อมกันยังอย่าลืมกด subscribe ใส่กระดิ่งแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยแล้วก็วันนี้นะครับพิเศษมากๆผมมีเพื่อนคนหนึ่ง ซึ่งผมต้องบอกก่อนเลยว่าเพื่อนผมเนี่ย มันค่อนข้างที่จะแบบ ขี้ตกใจอ่ะทุกคนเออมันมันขี้ตกใจเว้ยเดี๋ยวผมอาจจะแกล้งมันด้วยแบบแกล้งยิงยิงปืนแบบเหมือนมีศัตรูมายิงใส่มันแต่ว่าให้มันตกใจเล่นอ่ะโอเคปะ <laughs> ผมทำกับมันบ่อยนะแต่ว่าไม่รู้มันจะตกใจหรือเปล่านะเพราะว่าทำกับมันบ่อยละไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ด่านใหม่
ด่านใหม่ไม่เคยเล่นเลยกูเนี่ยครั้งแรกมันเพิ่งอัปเดตมาเมื่อเช้าชื่อด่านอะไรนะ ซองเสรีตะวันออก
Defend the target.
อ่าฮะ
<laughs> ซองเสรีตะวันออก อันนี้เราอยู่อะไรตำรวจอะเพื่อน
ใช่แล้ว
เราต้องไปจับโจรอะดิทั้งนั้นอะ เดี๋ยวไปทางห้องสมุดแล้วกันอันนี้เรียกว่าเอ้ยเอ้ยไอ้ชินนึกว่าโดนยิงที่ไหนได้ โดดแค่นี้ก็
มึงใส่เสื้อแดงใช่ป่ะ
ใส่เสื้อแดงทำไมเหรอ
โอเคก็จะได้รู้ไงว่าเป็นมึง
อันนี้คือมึงวะเนี่ย
ตายตาย
เอ้ยตายอะไรยังไม่มาเลย
นะ ตายไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์กูฟังเสียงอยู่ไอ้เหี้ยเฮ้ย เดี๋ยวก็ตายห่าหมดหรอกเฮ้ย ไอ้เหี้ยแชมป์ไอ้สัตว์
มึงยิงเหี้ยอะไร
Bomb has been planted.
เฮ้ยมันวางเอเพื่อน
โนมันวางเอแล้วมันวางเอแล้ว
ไปดิเพื่อนเร็ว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 ตามกูมาเพื่อนตามกูมาตามกูมาเออยู่นี่เออยู่นี่เพื่อน
วิ่งไปอยู่วิ่งไปอยู่ เออ ไหนวะเออเนี่ยกูตามหลังมึงอยู่
นี่นี่นี่เจอแล้ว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  เฮ้ยแต่มันอยู่ไหนหมดอ่ะ เฮ้ยเจอแล้ว
หา
ตายอู้ยิงขาตายสงสัยซากแก้เลยมึงแก้เลยมึงแก้เลยโอ้ยเพื่อนกูตาย เพื่อนยิง เพื่อนยิงมันเพื่อนเพื่อนยิงดิเพื่อน เพื่อนเพื่อนมึงล้มอ่ะ
จะจะโวยวายทำเหี้ยอะไรเดี๋ยวก็ตายห่าหรอก
ขวาเพื่อน เออแก้เพื่อนแก้แก้หมดเวลาแล้ว
แกไม่ทันแล้ว แกไม่ทัน มึงจะโวยวายทำไมวะไอ้เหี้ย
Defend the target.
เออเพื่อนไปห้องหมุดไว้เพื่อน
Okay, move out.
เรา
โอเคโอเค
เราเป็นหนอนหนังสือ
หาความรู้หาความรู้
หาความ
มันมาแล้วเปล่า เฮ้ยมึงเดินไปงั้นเดี๋ยวก็ตายห่าหรอก
โดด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 กูแอบก็ได้
เออ โนโนโนมาแล้วแชมป์
ยิงดิกูช่วยยิงอยู่
เออเนี่ยมันไม่ออกมาวะ ไอ้ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่อือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้เชื่อกูดิเดี๋ยวแพ้
ไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เออตามมาเพื่อนมันไปเอเพื่อน
โอเคโอเค
เฮ้ยเจอ เฮ้ยเพื่อนระเบิด
ยิงดิ
Bomb on the ground here.
ตกระเบิดตกเพื่อนระเบิดตก
ไหนวะ เสียงปืนทางไหนวะ
ปืนกู
เฮ้ยมันมีคนยิงกูอ่ะ
ปืนกู
มันมีคนยิงกู
ปืนกู
โอ้ ไอ้เฮียนี่เขายิงมั่วซั่วชิบหายเลยเห็นแม่ นั่นไงหลังเข้าไอ้เหี้ยหลังเข้า ไหนมันอยู่ไหนวะไอ้แชมป์เอาแม่งดิมันยิงกู
เฮ้ยกูไล่ยิงตูดมันอยู่อุ้ยโอ้โห ข้าง ห้องด่ากูแน่เลยว่ะเพื่อนกูเสียงดังอ่ะ
Go, go, go!
ฮะ
ข้างห้องด่ากูแน่เลยกูเสียงดัง
ชวนเขามาเล่นด้วยดิ เอา บอกเออพี่มาเล่นกับผมเปล่า อี ก็เฮียและไอสัตว์มันไอแชมป์ด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้ายิงดิ
เออนี่ของจริงของจริง
ตายตายตาย
เฮ้ยสวยเพื่อนสวยสวยสวย
เข้าหัวเข้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันกูเปิดเสียงเกมก่อน
กูครบอยู่กูครบอยู่กูครบอยู่
กูเปิดเสียงเกมก่อนจะฟัง
กูครบอยู่เพื่อน
ไอ้ไอ้ ระเบิดระเบิดระเบิดไอ้สัตว์ กูจะปาไปข้างหน้า มั่วชิบหายเลย
เฮ้ยมันคมเพื่อนมันคมเฮ้ยสวย เฮ้ยมันโดนแฟดกู
โอ้ยแฟดใคร แฟดใคร
ไม่เปล่าเปล่ามันปลาทีมันปลาเฮ้ยสวย เฮ้ยสวย ปลาทีมันปลา
โอเค
เฮ้ยเพื่อน
ตายยัง กูมาแล้ว
โอ้ยสวย
กู
Bomb has been planted at A.
เอเพื่อน เอเอเอไอสัตว์เอเอเอ เดี๋ยวก็แพ้หรอก
แอคแท็ก แอคแท็กออลาวเหรอแอคแท็กออลาวเหรอ
หนึ่งหนึ่งแล้ว โอ้ลาวยี่อะไรเราเร็วๆ
ก็เอเอไง เอเอแอคแท็กออลาว
เอตัวเดียว โอ้ โอ้ไอ้เหี้ยมึงเข้าไปแก้ไปเดี๋ยวกูยิงให้ไปเข้าไปแก้ไป
ได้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 แก
Separate, separate, separate.
อ้าว
พูดเหี้ยอะไรไม่รู้เรื่องมันต้องพูด
หน้ากู
มันอยู่ไหนวะ
Use.
เออนั่นแหละเพื่อนยิงแล้ว
โอ้โหยี่สามหกแล้วไอ้เหี้ยนั้นเขาพูดเหี้ยอะไรของเขาวะ
Puta, sablay. Puta. Talo pa.
ตาย
Bam.
บอมเหี้ยอะไรล่ะ
Mission failed.
Ina, dalawa.
Defend the targets.
เฮ้ยแชมป์ใครเขารู้จักมึงเปล่า
เฮ้ยไปไปซ้ายมั่งเพื่อนไปซ้ายมั่งมันชอบมาซ้ายเพื่อน
Okay, move out.
เขารู้จักมึงเปล่าเขาพูดเมื่อกี้
เขาบอกว่าอะไร
ภาษาอะไรไม่รู้
เฮ้ย เขาจะไปรู้จักกูได้ไงล่ะเฮ้ย
เอ้ยเขาเรียกอะไร Scouzer Scouzer อะไรเมื่อกี้
อ๋อเฮ้ยโทษทีโทษทีกู โกอินเตอร์แล้วเพื่อน สวยแตกหนึ่ง
โอเค มึงอยู่ไหนวะ
กู <coughs> อยู่ซ้าย บุกมาถามมาแล้วเนี่ยตอนนี้กูอยู่ห้องโถง มันอยู่ไหนหมดวะเพื่อน เฮ้ยเจอแล้ว
ไหนยิงดิ
อุ้ยใครแฟดไว้ดอก อุ้ยแฟดโคตรนาน
ใครป่าวะเพื่อนใครปาแฟดวะ
ไอ้เหี้ยเกมนี้แฟดนานจังปะ
เออแฟดโคตรนานเลย
โดนดีก็คือกูกูรอตายเลยอะ เออ ไหนอยู่ไหนตัวหนึ่งห้องหมุดเปล่าห้องหมุดมีเปล่า
หลังหลังตายแล้วตายแล้วหลังมึงตายแล้ว
เฮ้ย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  สวยสวยเพื่อน
Bomb has been planted.
ไม่ได้มึง
เอเพื่อนเอ
ไม่ได้มึงนี่กูแพ้นะมึงก็มาตรงนี้ดิมึงจะอ้อมไปนู่นทำเหี้ยอะไรเออยู่นี่
เอาก็เข้าสองทางไง
อ๋อโอเคเฮ้ยเจอแล้ว
มันเหลือตัวเดียว
ตายเพื่อน
เออแค่เลย
เฮ้ยเพื่อนระเบิดอยู่ไหนอะ
ไหนอะระเบิด
หาระเบิดไม่เจอ
ในนั่นไง
หาระเบิดไม่เจอ มึงแก้ดิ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 มึงแก้
มันตั้งไว้ที่บ้านหรือเปล่าถามมันดูดิ
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไหนระเบิดวะ
นี่
ไปตั้งเหี้ยอะไร มันตายหมดแล้วไอ้เหี้ยมันตายหมดแล้วไอ้สัตว์กูจำได้ เดี๋ยวก็เกะโอ้ยเหี้ยนี่แม่ง
Mission
กลัวแพ้
Defend the target.
แพ้ไอ้สัตว์อย่างเงี้ยแพ้
เฮ้ยไม่แพ้ หรอก
Let's do this.
เอ๊ะสายสายสายเพื่อนสายสายสาย
ในบอกว่าจะมาเบรกกูไงวะ
เฮ้ยแบกอะไรแล้วกูมารีวิวปืนเนี่ยมึงดูดิปืนสวยปะมึงว่าปืนสวยปะ
เออสวยดิ
สวยปะ
แต่ยิงกูมากไปหน่อยไอ้สัตว์
<laughs> damage เข้าแต่มึงอ่ะตอนเนี้ย ระวังนะระวังนะระวังนะ เจอ
ไม่มีไอ้เหี้ย โอ้ กูปาเป็ดใส่แม่งเลยไอ้สัตว์
เฮ้ยกูกูกู
เอาไอ้เหี้ยแล้ว แล้วมันเดินเหี้ยอะไรตรงนี้มึงอยู่ข้างหลังกูไม่ใช่เหรอวะ
เออกูอยู่ข้างหลัง
Flashbang.
อุ้ยโดนแฟดโดนแฟดมันแฟดมา
โดนแชมป์ช่วยกูหน่อยช่วย มันมาแล้วแชมป์นั่นน่ะ
ไหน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 
มันปาแฟดใส่กูเมื่อกี้
กูดูอยู่กูครบอยู่กูครบอยู่ <coughs> ตามมาตามมาเพื่อนตามมา
แม่งปาแฟด มันวิ่งไปนู่นละ
ตามมาตามมาตามมา เฮ้ยระวัง
Bomb has been planted.
เพื่อนไอ้สัตว์เพื่อนเพื่อน
เฮ้ยบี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 เพื่อนบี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 ไปนี่ไปนี่ จำทางได้แล้วด่านนะ เล่นตาเอ้ยเจอน่าเจอ
เจอกัน
ตาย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 
Smoking grenade.
โอ้ยกว่าจะเดินถึงไอ้เหี้ยหมดเวลาพอดี
ทำไมมันไกลจังวะ A กับ B เนี่ย
เออไกลจังวะเฮ้ย มันอยู่ไหนวะเพื่อนกูแก้เลยแล้วกัน
กูเข้าขวา
เฮ้ยเหี้ยมันเนียนเพื่อนมันเนียน โอ้ เจอเพื่อน มึงกระสุนมันหลบตัววะมึงยิงไม่โดนเลยอ่ะ
อ๋อมันมันชุดสักอาจารย์หนูเปล่า กระสุนกูออก ข้างหมดเลย
Mission failed.
อ๋อกระสุนมันออกข้างหมดเลย
Defend the targets.
กูจะเล่นดีๆได้ยังวะ
ไอ้เหี้ย
Go, go, go!
กระสุนกูเป็นเหี้ยอะไรวะคนไม่เข้าเข้ากำแพง
พอเรามาพอเฮ้ยเพื่อน พอเรามา A มันก็มา B เว้ยเราต้องไปต้องไป B มั่ง ตอนนี้
อ่ะ
ไปไปไป
มันรู้ไงถ้ามันชนกับเรามันไม่รอดไงมัน
เออ ใช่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 
มันต้องไปตรงข้ามกับเรา
ใช่ใช่มันเหมือนมันมันมี hack map อ่ะมันมี hack map
เฮ้ยปูเปล่าวะแบบเลย
เฮ้ยสวยเพื่อน
ตายเพื่อนตายโอ้โหเหลือสี่ ไม่ก็ โอ้ ไอ้ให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 ้กูเต้นก่อนเถอะให้กูเต้นแชมป์หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าแชมป์
เออรู้เรื่องรู้เรื่องเอ้ยเอ้ยอยู่นี่อยู่นี่ ตายเพื่อน
อ่า
ทำเพื่อนทำเพื่อนกูทำเพื่อนกู
สวย ไอ้เหี้ยยิงหลังไอ้สัตว์เอาด้ามปืนทุบทุบมันดิ
เฮ้ยเจอแล้ว อะไรกูกดกด
Hey.
ระเบิดไอเวน
Fire in the hole!
Patay.
กดระเบิดมันไปโดนเปลี่ยนแม็กว่ะเพื่อนทำไงดีวะ
มึงก็มึงเล่นอยู่กับอะไรอะ
Mission success.
เพื่อนกูโหดปะโหดปะ
เล่นอยู่กับอะไรอะ
Defend the targets.
เฮ้ยชุดชุดกูสวย ปะชุดกูสวยปะ
Let's do this.
ดูดิชุดกูสวยปะ
ไหนวะ
เนี่ยชุดกูสวยปะ
สวยดิ
สวยปะ แน่นอน
สวย
กว่าจะได้มานี่กูต้อง ขอขอยืมรหัสเขามานะเว้ยแบบว่า ขอยืมอ่ะ
ขอยืมมารีวิวอะไรอย่างงี้
ใช่
แล้วใครไม่ เอ้ยด้านหน้ามีใช่มันยิงมาเมื่อกี้
มีเหรอมีเหรอ
Flash bomb!
จี้หลามหกเปล่าวะ มันปาเฟดและไอสัตว์
เฮ้ยกูโดนแฟดกูโดนแฟดกูโดนแฟด
เฮ้ยมันปาเฟด
เฮ้ยกูเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันมาแล้วเพื่อน
นั่นไงมาแล้วไอสัตว์
ตายเพื่อนจะยิงมันยิงเพื่อนกูตาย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 
โอ้โห ไอเชี่ย hack map hack map แล้ว hack map แล้วเงี้ย
แฮกแบบวะ กูว่ามันมาเองแล้วว่ะ
เออ
อุ้ยเหลือกูคนเดียวอีกแล้วว่ะเฮ้ยกูเจอแล้วเพื่อนเห็นปะ
Uy, asshole! Hey!
แล้วพูดหาอะไรฟังไม่รู้เรื่องมันต้องพูดเฮีย
Hey!
เอกูรู้แล้วเออะกูรู้แล้วใจเย็น
Ah,
Smoking grenade!
smoke ka pa?
Bomb has been planted.
Woo!
โอ้บ้าบ้า
Mag-smoke ka pa. Di, di, di mo rin nakita yung kalaban.
บ้าบ้าบ้า
โอ้ปืนกากไอ้เหี้ย
มันเข้า เอ้ยเดี๋ยวรีวิวอยู่ไอ้สัตว์ใจเย็น
อ๋อ เฮ้ยไม่โดนได้ไงนะ
ยิงไม่โดนไปหาดาบปืนเขาไอ้ เหี้ย
Bomb has been planted at A site.
โดดอยู่ข้างในอยู่ข้างใน แก้ก่อนเพื่อน นั่นน่ะ โอ้โหโคตรเท่เลยสัตว์ เหี้ยเหี้ยอะไรติดคอไอ้สัตว์
Defend the targets.
กูหล่อเพื่อน เฮ้ย มันมาเออีกแล้วพอเราไป
Go, go, go!
บี มันมา เอ เว้ย
โอเคกูเปลี่ยนเป็นจีสามหกแล้ว
เราต้องมาเอไว้เพื่อน เราต้องมา เอ ไว้เพื่อน เอ ไว้เพื่อน เอ ไว้
เออ กูมาอยู่
เฮ้ยมามาหนึ่งมาหนึ่ง เฮ้ยระเบิดตกระเบิดตกระเบิดตก มึงไปหยิบระเบิดมาดิไปหยิบระเบิดมาเกมนี้มันหยิบระเบิดได้เพื่อนเกมนี้มันหยิบระเบิดได้
ฮ่า หยิบ มันกูจะตายไอ้เหี้ยกูจะตายไอ้สัตว์
เพื่อน
Failed.
Iya.
เฮ้ยฉันขอดีๆ
อ่าโอเคโอ
Defend the target
Gaya.
เคโอเคตอนนี้
planted.
ดีๆแล้วเพราะว่า
กูอยากชนะ
ตาท้าย แล้วเพื่อน
Let's do this.
โอเคไปไหน
เดี๋ยวกูขับรถสปอร์ตไปชนมันเลย
ที่เดิม ขับได้มีกุญแจวะ เอาระเบิดไปก่อนไอ้สัตว์ไปแดก
ตอนนี้น่าจะบีว่ะเพื่อน
ออกไปบุกเลย
บุกเลยเหรอ
เออ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไปบีเพื่อนเดี๋ยวไม่ทันมานี่มานี่มานี่อย่าไปตรงนั้นมันอ้อมเกินผมเพื่อนเราตายแล้ว
โห
กูพาไปเชื่อมพาไปเชื่อม ว้าวว้าว
เอ้ย
ว้าว อุ้ย ใจเพื่อนอุตส่าห์ช่วยกูไว้
แน่นอน
ไม่ได้มึงนี่กูตายแล้ว
กูนี่
Grenade!
เข้าห้องสมุดไปแล้วเพื่อน
เฮ้ยมันจะตายแล้วนะตรงนั้นนะแชมป์สองตัวเลย
ใช่เหรอ
โอ้ยเหี้ยเข้าหัวกูอีกแล้ว
อยู่ไหนมึงอยู่ไหน
กูตายแล้ว อยู่ซ้ายมึงอ่ะเยอะเลย
โอเคโอเคโอเค มึงว่ากูเอาอยู่ปะมึงว่ากูเอาอยู่ปะอ้า
หลังหลังหลัง
ใครยิงไอ้เหี้ยเพื่อนไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยเพื่อนไอ้เหี้ย
โอ้โหนิสัยไม่ดี เอ้ยเอ้ยกูเอาอยู่เชื่อกู
Ito na, may kalaban na. Nasa, sasayaw-sayaw pa. Uy, asol, nasa B. Uy, asol.
ตาย แล้วตายแล้วตายแล้วยิงว่าว
Dami-daming kalaban eh. O, planting na yan. Asol lang puta.
เออระเบิดตก
ย่องเหรอ
Bomb spotted.
Asol.
เย็ดเย่ <coughs> เหี้ยอะไรติดคอไอ้สัตว์ เหี้ยอะไรติดคอไอ้สัตว์
เฮ้ย โหดปะ
เล่นกับมึงแม่งปวดหัวว่ะ
<laughs>
โคตรปวดหัวเลยเหี้ยเกมนึงทำไมกูเหนื่อยอย่างงี้วะ เฮ้ยเย็ดเก้
โอเคครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างกับปืนไวเปอร์ปืนนี้อย่าลืมนะครับถ้าใครอยากให้เขาเอากลับมาขายช่วยกันกดไลค์คลิปนี้เยอะๆนะครับผมเออเผื่อเขาเห็นรีวิวแล้วอุ๊ยคนสนใจเยอะเอากลับมาขายดีกว่าอะไรเงี้ยได้ตังค์โอเคปะเออวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์กดเออกดทุกอย่างอะนะบ๊ายบายไปแล้วครับผมสวัสดีครับ